ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่วง Black Desert นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาสำหรับคนที่จะทำกิจกรรม ของเอ่อด็อกมันนะครับ เป็นพ่อค้าห่อผ้านะเอ่อผมทำคลิปนี้ออกมาช้าด้วยเหตุผลว่าผมอยากรู้ว่าด็อกมันเนี่ยเขา อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ในเมืองใหญ่นะ บางทีเวลาไปหาเพื่อนๆจะได้ไปกันถูกนะครับ แต่ว่าหลังจากรอมานานเนี่ย ผมยังไม่เจอเขาไปนบแซเลย หรือเขาอาจจะไปนบแซแต่ผมไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นนึกออกไหมฮะ ตอนนี้ที่ผมทราบผมจะทราบสามเมือง ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเจอเขาที่นบแซ ก็มาแชร์กันหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันว่า เออ ไปเจอเขากับ เอ็น พี ซี คนไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ชี้จุดให้หน่อยนะ จะได้เป็นแบบว่าข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะ ทีนี้ เรา เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเจอ เอ็น พี ซี คนนี้ได้ที่ไหนบ้าง จุดแรกนะครับ อีกอบัตทลี คุณจะเจอเขาได้ที่ตรงนี้ อ่ะเขาจะยืนอยู่ข้างๆอีกอเลยครับ ต่อมา จุดที่สอง คุณจะเจอเขาที่นัมโพนะครับ คุณจะเจอเขาที่นัมโพอยู่ใกล้ๆกับวอลลิม นะ นี่ เขาจะยืนอยู่ข้างๆวอลลิมครับ เห็นไหม นักขายห่อผ้านะครับ ด็อกมัน สาม จุดที่สามนะครับ ก็คือดันบอล ที่หมู่บ้านดันบอลครับ เขาจะยืนอยู่กับมักซุน มักซุนนี่ตรงนี้ เขาจะยืนอยู่ข้างๆกัน ก็นะครับ เวลาเพื่อนๆไปก็ไปตามนี้นะ ทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงต้องมาหา เอ็น พี ซี ขายห่อผ้านะครับ ด็อกมันด้วย เพราะเมื่อคุณมาเจอเขาครั้งแรกครับ เขาจะมี quest ให้เราทำ นั่นคือ quest กิจกรรมของขวัญแบบกระทันหันนะ อ่า เขาบอกว่าแบบเขาไม่ได้มาขายบ่อยๆนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเตรียมของ ที่ดีเอาไว้ให้เราด้วยแบบนี้นะครับ เราก็ได้นักเวสกอปปี้มา ชึบ แล้วก็ได้ห่อความทรงจำช่าง นี่ได้มาเสร็จ ทีนี้สิ่งพิเศษของด็อกมันนะครับ นั่นก็คือไอเทมจำพวกพวกนี้ เพื่อนๆครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อทั้งหมด เพราะมันจะรีวันจันทร์ เที่ยงคืนวันจันทร์มันรีเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ที่คุณดูคลิปนี้ ก็น่าจะวันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์ คุณมีเวลาที่จะซื้อ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ ซื้อซะ ถามว่าห่อพวกนี้ ให้ของอะไร อ่า ถ้าเพื่อนๆถามว่าห่อพวกนี้ให้ของอะไรตอบเลยครับ ไม่ทราบครับ เพราะว่าห่อก็ไม่บอกครับว่าให้อะไร แล้วตัวกิจกรรมก็พูดทำนองว่าอยากรู้ไหมล่ะ มันให้อะไร ก็ซื้อมาเปิดสิ คิดดูขนาดกิจกรรมยังยังแบบว่ายังไม่บอกเลยว่าคืออะไรนะฮะ อ่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นหลังจากเราซื้อแล้วผมแนะนำเรียบร้อยแล้วเนาะว่าเออเราจะให้ทุกท่านทำการซื้อนะครับของพวกนี้ ช่องผมรกไปหน่อยว่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะมันจะได้แบบว่ารู้ว่าไอเทมไหนได้อะไรบ้างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมเคลียร์ช่องหลายๆช่องแล้วก็อ่าจะมีห่อผ้าลำดับที่หนึ่งนะครับมันเรียงเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับจนถึงเก้าทีนี้มันจะมีห่อผ้าลำดับที่หนึ่ง นะลำดับที่เจ็ดลำดับที่แปดลำดับที่เก้านะครับแล้วก็ลำดับที่สี่เนี่ยที่มันจะได้ทีละสองจากนั้นมันก็จะเป็นสามนะครับก็แต่ว่าเอางี้เดี๋ยวผมจะเปิดแบบเรียงกันจะได้แบบว่ารู้ว่าอันไหนได้อะไรนะโอเคปะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะครับยังไงก็ถ้ามันไม่เหมือนกันยังไงแชร์กันหน่อยแล้วกัน ห่อผ้าลำดับที่หนึ่งครับปึ๊บเปิดมาเป็น อ่าคำแนะนำบาร์ ยี่สิบ สามสิบเปิดมาอีก เป็นสี่สิบ ยี่สิบ นะครับผมว่าสุ่ม สุ่มยี่สิบ ถึงสี่สิบแน่ๆคิดว่านะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ โอเคต่อไปห่อผ้าลำดับที่สอง เป็นผลึกกับสะเก็ดทมินนะครับเปิดอีกที่ อ่ามีผลึกทมินโผล่ขึ้นนะครับโผล่มานะแล้วก็เป็นสะเก็ดทมินเพิ่มขึ้น อันสุดท้าย เป็นผลึกอ่าสะเก็ดผลึกทมินอย่างเดียวโอ้อันนี้เกลือ นี่น่าจะเกลือก็น่าจะสุ่มระหว่าง เอ่อผลึกทมินสะเก็ดทมินแล้วก็ ผลึกดำแข็งแกร่ง นะครับหรือแหลมคมนะน่าจะน่าจะสุ่มประมาณนี้ อันสาม อันสามเป็นสะเก็ดความทรงจำ หินคลอน อ่ะสะเก็ดความทรงจำหินคลอนซ้ำ อ่ะเป็นหินคลอนอย่างเดียวโอเคก็ จะสุ่มออกสองอย่างนี้ ส่วนจะได้เยอะได้น้อยอยู่ที่ดวงนะครับ ต่อไปห่อผ้าลำดับที่สี่ อ่าของอเวกม้านะครับลำดับที่สี่เป็นของอเวกม้าโอ้โหเกลือจังวะได้อันเดียว เออ ห่อผ้าลำดับที่ห้านะครับ ปึ๊บ เป็นของอเวกม้าเหมือนกันแต่เป็นขั้น ขั้น สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เป็นเอ่อพวกชิ้นส่วนแผ่นดินสั่นสะเทือนนะครับ อ๋อนี่ไงเออเป็นของทำอเวกม้าเลยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไอ้พวก ของ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ดีมาก็คุ้มอยู่นะแร่แท้ของดันโลยี่สิบล้าน ชึบโอเคแล้วก็ผลไม้อินาลอสนะ เอาง่ายๆว่าไอห่อห้าเนี่ยจะสุ่มที่เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอห่อสี่อ่ะจะสุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ห่อห้าเนี่ยโอกาสที่จะได้ไอพวกนี้จะเยอะขึ้นก็คือ ไอพวกนี้จะออกมาตัดโอกาสการได้ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ระดับหกเป็นอะไร ลำดับหกเป็น Life Skill นะครับเป็นพาหนะ อ่ะเป็นเกี่ยวกับพาหนะเป็นเกี่ยวกับม้า เรื่องของพาหนะล้วนๆเลย เรียบร้อย อุ้ยได้ใบอันนี้ด้วย พลังมาฝีเท้าจัดนะครับ ลำดับที่เจ็ด ชึบ อ่า เกี่ยวกับม้าอีกแล้วนะครับ พาหนะ พาหนะ วิ่งเร็วลึกลับ อืม โอเค น้ำยาวิ่งฉลุย มีน้ำยาวิ่งเร็วกับน้ำยาวิ่งฉลุย เออ ใช้ซ้อนทับกันได้ไหมเนี่ย นะ อ่า โอเค เมื่อกี้เจ็ดนะ เจ็ดเกี่ยวกับน้ำยานะครับ แปดล่ะ แปดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใบ ใบละ ใบ drop เหรอ อ๋อ แปดเป็นใบ drop แปดเป็นใบ drop ได้ใบเดียวด้วยนะ เออ ได้มาสองใบ แปดใบ drop เก้าอ่ะ เก้าขอ peak ๆ ขอ peak ๆ ขอแบบตื่นเต้น ใบสนับสนุน <laughs> เป็น life skill เหรอ โอ้โห เป็น life skill จริงจัง เพื่อนๆ โอเค ก็เปิดทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือของที่เราได้จากการเปิดห่อทั้งเก้าห่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ ช่วงแรกๆจะเป็นเรื่องของการแบบของเอาไว้ตีบวกของเอาไว้อะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะ พอเริ่มเข้ากล่องหลังๆเนี่ยจะเริ่มเป็นพาหนะเอาวิกม้าเป็นอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็จะเริ่มเป็นการเก็บเลเวลของม้า เก็บเลเวลพาหนะนะครับ จากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับ พี วี อี หน่อยนึง คือเรื่องของใบ drop นะให้ใบ drop มานะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ Life Skill เป็น buff อี พี Life Skill ของอวกตได้ Life Skill ประมาณนี้ นี่คือของทั้งหมดที่เราจะได้ถามว่าคุ้มค่าที่จะซื้อไหมก็ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะ ได้สะเก็ดความทรงจำได้หินคลอนอย่างเงี้ย ก็ซื้อไว้ไม่ได้เสียหายอะไร มันแค่หกร้อย silver เอง ซื้อทั้งหมดรวมกันยังไม่กี่บาทเลยนะครับ คือคุ้มค่า ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มนะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นพวกกระเป๋ารกอะแบบผมอะ คุณก็ต้องคำคิดแล้วล่ะว่าห่อไหนให้ใครเปิด เออ ห่อนี้เปิดแล้วได้อันนี้เอาไว้ให้ตัวนี้ดีกว่า อย่างเงี้ย เอาไปเปิดซะ หรือคุณจะเปิดทีเดียวแล้วก็โยกของไว้ไว้ในคลังที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะลำบากผมนิดนึงในการหาช่องให้มันใส่ ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ แค่มาเปิดห่อผ้าให้เพื่อนๆดูว่าห่อผ้าแต่ละห่อเนี่ยเราได้อะไรบ้างแล้ว เอ่อ ไอ้ด็อกมันเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ไหน มันโผล่ตรงไหน มีแค่ที่เดียวที่นบแซที่ผมไม่รู้ว่ามันไปโผล่ตรงไหน แต่ที่อื่นๆสามหมู่บ้าน อันนี้ชัดเจนรู้เห็นเลยนะครับ เพราะว่ายืนเฝ้าเลยว่า อ่ะ เกิดตรงนี้นะ เกิดตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย